แล้วโอ้ยเบบ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ครับ ไปใส่ ไปซื้อเขา อ๋อ เออไป
อ่า
ไปซื้อเขา <laughs> นี่ เห็นแต่น้องไอซ์ใช่ สวัสดีค่ะ
เอา
ใคร
เอา
อุ้ยแม่ก็เห็นชุดเราหมดสิวะ
อ๋อยเขายังไม่เห็นเต็มตัวหรอก
เอาเห็นแบบคร่าวๆนะคะ
เห็นคร่าวๆเห็นโอ้ยสวยอ่ะชุดน่ะ
สีสันของว่าดูนะคะ ดูว่าเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์วันนี้
ชุดงานเซอร์ไพรส์คืออะไรคะเต้นผิด <laughs> อ่ะ
ประจำค่ะ แล้วค่ะ
ไม่ออกงานมาจะ4 ปีแล้วยังเต้นผิดอยู่งงมาก
เรียกว่า signature ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยแชร์อะไรอ่ะ
ไม่เต้นผิดไม่เท่าไหร่นะแต่หันมองกันแบบมองเลยอ่ะฝ้ายมองเลย
เดี๋ยวแชร์ยาย
น้องๆกำลัง
ไล่ได้ไหนนะคะในเพจใช่ไหม
ในเพจ NLD Fan Page ค่ะ
เวลาเต้นผิดนะ พี่แอนก็ชอบหันหน้ามาพอดีอ่ะ เหมือนรู้
ลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ
อะไรแบบๆใช่ไหมคะก็เลยหันแบบ
ใช่
อะไรแบบๆ
ไม่มันดูไม่เหมือนกัน
เอ๊ะทำไมมันนึกว่ามันมองฉันจริงๆไม่ใช่
เต้นผิดค่ะ
เหลือบมองตาจะเหล่อยู่แล้ว
ฟ้าใหญ่ใช่ไหม ที่ชอบเหลือบมองอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี่สองคนเลยฝั่งเนี้ย
เออ กำลังกันช่วยกันทำ ชุดการแสดงนะคะในวันนี้แก๊งนางฟ้าอรดีแบนด์พนะ
เออว้าว
ว้า
ชอบไปค่ะ ก็จริง
ทีมนักดนตรี sound check เสร็จแล้วกำลังเข้ามา
นางฟ้า
เข้ามาค่ะ
ไม่ล่าสุดโทรไปร้านข้าวต้มอ๋อวันนี้หยุดค่ะ
อ๋อร้านนั้นอยู่
แมน
ตรงนี้เข้ามา
อุ๊ยชอบผ้าตารางแบบนี้จัง
อุ้ยอย่าพูดว่าตารางสิครับไม่ดีนะคะ
เอาเหรอ ฉันชอบ
มีเลือดสีแบบ สีสัน
อภินันทนาการจาก
จ้า
เอาอีกก็ได้นะ
ปงลางสะออน <laughs>
ได้
อภินันทนาการจากปงลางสะออนเพราะว่าอะไรเราตัดไม่ทันค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นชุดการแสดงพิเศษแล้วก็ชั่วคราวกันก่อนนะคะทุกคนแต่ของเรามีเปลี่ยนใหม่ก็คือประมาณช่วงปีใหม่ค่ะ
ก็เอาก่อน ใช่
ปีใหม่เขาจะเปลี่ยนโชว์เปลี่ยนใหม่อันนี้เป็นขอบคุณพี่น้ำขอบคุณพี่อีทด้วยนะคะที่
ใช่
ให้สมบัตินะคะมาได้มาใช้สานต่อจริงๆจริงๆพี่เขาไม่ได้ใช้แล้วชุดพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ ก็จะมีใช้ไปแต่ไม่ค่อยอยู่อ่ะนานๆทีก็จะใช้นานๆที
นานๆทีจักปีเหล่าเฮือสุดนี่
แต่ยายนานตั้งแต่คอนเสิร์ตอันนี้เพลงอันนี้ลูกข้าวเหนียวไหม
อ๋อเหรอ
ลูกข้าวเหนียว
เออ
ลูกข้าวเหนียวนานมากเลยแต่สียังแบบว่า
ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะคะแอนปักหมุดไว้ให้แล้วค่
สียังแบบ
FC น้องเต๋าค่ะ เข้าร่วมนะ
ว้ายขอบคุณนะคะ
คิดถึงค่ะ มีชุดให้จานนนท์ไหมพะนะ ผู้กอบ
เออ ลืมขอยืมเหมือนกระโปรงอันนี้เนาะ
วันนี้นะดนตรีก็ต้องเต้นนะคะ บอกเลย
เออ
ให้ความร่วมมือด้วยค่ะ
โอ้ อันนั้นไงเจที่มันที่
มือนั้นกูซูนก็ไปจัดเอาเต้นนะแม่ดิอะไร
แล้วใส่ ที่เป็นกระโปรงอ่ะที่เป็นกระโปรงอ่ะที่นักดนตรี
ที่ว่าเขาใส่
เออ
ใส่
กันอะ
ใช่น่ารัก
น่ารักดี
ถ่ายอีโป้อะมันยงเอา
ไม่ต้องตัดได้ปะไม่เลยอะ
ตอนนี้ 1,800 คนแล้วค่ะในกลุ่ม
อีกแล้วเหรอ
99 บาทชมได้ 3 วันนะคะ คอนเสิร์ตเราจะมีอยู่ 3 วันก็คือวัน
อะไรนะ
14 ถึง 16
เออได้ เอาแค่ให้มันอันนี้เฉย
อ๋อ นี่เขาทำเองเหรอ
ไม่แล้วคือแบบ อันไปยกหัวเจ้าเมืองโอ๊ยปกติก็จะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมัน
เอาจริง <laughs> เอา
วันนั้นอะไปหัว
ก็ ไม่แล้วไม่มี นางไม่มี energy ไงเราตกลงกันแล้ว
อีหลี ว่าเขาหันจ่อยว่าจะดูหันมาแล้วดีหลี
เราต กลงกันแล้วว่า เขาจะเดินไปนะ
เหมือนแบบ
เราตกลงกันแล้วว่าต้องเต้นนะเออ
เออ
ต้องเต้นช่วยกันนะ เราก็บอกงี้
เนี่ย
ไม่แดนเซอร์และนักร้องสนุกแต่นักดนตรีเป็นอินดี้
เอ อ
ก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะมันเป็นวิถีของเขาจริง
เป็นเอกลักษณ์ค่ะ
ไม่เขาก็ต้องเก่งไว้หน่อยเขากลัวเขาไม่หล่อ
ๆเนี่ยเขาจะเป็นพูดนักดนตรีของเราจะติดๆหน่อยนะคะ
กึ่ง กึ่งไว้ค่ะกึ่งไว้กึ่งไว้
ใช่
ถ้ามันเห็นสาวๆล่ะยิ้มยิ้มนิดนึง
ถ้ายิ้มแล้วเดี๋ยวแฟนคลับมา
ฟิลเออ
เขาเห็นสาวๆเขาจะเก็บอาการเนี่ยเขาแต่เขาจะ
เออเออเออส่งสีกัน
ว่า
ใช่ ถ้าเห็นสาวๆนี่โอเอาแล้ว หน้าตานี่ตาเหลือกกันเป็นแถวเลยหน้าเวที
นี่หลีกันเลยนะ
โดยเฉพาะหัวหน้าวงนะคะ
อันนี้ ใช่
อุ้ย
เดี๋ยว
เอา เป็นกลุ่มปิดที่คุ้มสุด
อุ้ยเดี๋ยวดูอยู่หรือเปล่า
พูดอะไรไป
ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
แต่ว่าไม่ได้ยินแล้วกัน
เจ้าของโรงแรมนะคะที่ให้เราอยู่
เฮ้ยดีนะแต่ปกติเขาไม่ให้ยืมรีดเนาะ
เนี่ยใจดีใจดีแล้วเสี่ยวทุเรียนมาให้พร้อมเลยว่าอุ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ดี
เราเช็ดเองค่ะ
วันนี้เราก็จะนอนกันที่นี่นะคะ
คือเจ้าของโรงแรมก็เป็นเจ้าของปั๊มด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี
ไม่ยาวเลย้
ค่อยซ้อม
ใช่
ค่อยไป sound check เพราะว่าวันนี้ก็มาถึงพร้อมกันกับทีมแดนเซอร์
ใช่
ไม่ยาวเหรอ
ไม่
สี่สาวอรดีแดนสวยมากครับ เจอที่งานเขางูแต่ละคนตัวเล็กมากพะนะ
ใช่
พูดเอาใจปะคะนี่
ที่ไม่เขาบอกว่า
เอาอะไรคะ
เหมือนตัวใหญ่มากในคลิป
อยากกินอะไรคะ
เออ
เหมือนดูตัวใหญ่มากตัวจริงตัวเล็ก
ตัวจริงเหรอคะ
หมดไม่
มาก
ก็ตัวใหญ่
ขึ้นเหรอคะ
ได้คิดเหมือนตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหมือนเดิม
อย่าลืมซื้อบัตรกันเยอะๆนะคะเอาให้ถึงหมื่นนะคะทุกคน นานทีเราจะมีกลุ่มปิดนะ
ช่วยพิมพ์ข้อความให้หนูหน่อยถ้าหมุดมันไม่ขึ้น
ปกติเราอุตส่าห์ให้ดูฟรีเนาะ
ข้อความที่ซื้อบัตร ฮะ
เรา
ใช่
ให้ดูฟรีมันแบบ
เราให้ดูฟรีมาตลอด
จริงอันนี้99 บาท3วันคุ้มจะตายได้เห็นชุดใหม่ๆด้วยนี่ดูจากนี่
สีชุดแหมน่ารักแท้
สีสัน colorful
โอนไปบัญชีคู่ส่งเลยนะคะส่งไปเลยเดี๋ยวรอไอ
นี่ อย่างนี้ก็ได้
แอดมิน นี่แหละหนูบอกแล้วว่ามาวันสุดท้ายเนี่ยมันก็ จะช้าหน่อยนิดนึง FC พี่แอน มาจากพัทยาวันนี้หมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่พัทยานะคะพัทยาใต้ บิ๊กซีพัทยาใต้
เดี๋ยว เพราะอันนี้เดี๋ยวสบายมันสุดจะ
สามมือบ่คือกันจักมืออ่ะ
คือกันจากมือ
ใครบอกเท่านั้นล่ะ
แม่
ท่าก็เหมือนกันนะคะท่าเต้นก็ 3 วันก็ไม่เหมือน
ค่ะ ไม่เหมือนกันคือเต้นไม่เหมือนกัน เต้นไม่เหมือนกัน เป็นแบบนี้ บางทีก็บ่อยากว่าหน้าเห็นเล็บมันยาวเป็นมันเห็นอย่างลำบากลำบาก
ไปแก้แล้วเหรอ
แย่เลยอ่ะ
นั่นแหละ
แตกอะชอบหักแต่นิ้วชี้
ใช่ ไปแย่อะไร
เราก็ไม่รู้พี่แย่อะไรมา นี่นะคะ แต่ผ่านเห็นว่าผ้าอีสานถ้าแบบวางสีดีๆมันสวยนะเอามาตัดชุดแบบนี้
นักร้องไม่ร้องเพลงอย่างมือนี่เขาว่าเพิ่นว่า
หาเบิงค่ะต้องซื้อบัตรก่อนดูเบิง
แต่ว่าทางกำแพงเพชรนี่คือมักหมอลำเด้พี่น้อง
แม่นบอก
เขาตั้งแต่มือแรก เอาโลตัสบ่ว่ามันบิ๊กซี
อย่าลืมซื้อบัตรเด้อพี่น้องคุ้มโคตรคุ้มอ่ะ99 บาททั้ง3วันนะคะ แต่ละวันโชว์เปิดเราก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ไป หัวใคร หัวใครก็แล้วแต่
แต่วันนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมอยู่
<laughs> มันไม่เหมือนเดิมหรอกเพราะว่า
ใช่แต่ มันเหมือนเดิมแต่มันไม่เหมือนเดิมค่ะบอกแค่นี้ค่ะต้องรอดู
<laughs>
ต้องถามมึง
พี่ปัน ก็ต่อไป
ถามว่าเราพร้อมไหมไม่พร้อมเราก็ต้องพร้อมค่ะวันนี้เต็มที่
ไม่พอ
25เจอกันที่ปทุมแต่วันนี้ดูในกลุ่มไม่หายคิดถึงก่อนใช่
แต่ต้องซื้อบัตรก่อนนะคะ
เขาอยู่ในกลุ่มแล้ว
อ๋ออยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณนะคะ ขอให้คนที่ซื้อบัตรนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมาเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
เออ ผู้ใดบ่ซื้อได้บ่เนี่ย
ผู้ใดก็ซื้อการ
ดูแลเราของติ
ไม่ใครที่ชอบดราม่า
<laughs> เออ
ใครที่ชอบด่ามาก
และใครที่ชอบดราม่า
เออ
พี่นอนเลยของและ
ไอเราตุย เราดูในกลุ่มแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ตกหมดไม่สน
สามชุดสามสไตล์วันนี้อรดีแบนเอาขนชุดมาเต็มคันรถ
ตกหมดไม่สนเด็ก
ใช่ค่ะ
คนเก่ง
เพื่อไลฟ์งานนี้โดยเฉพาะนะคะพี่น้องก็สิได้เห็นบรรยากาศของคอนเสิร์ตหน้าเวทีแอนจะบอกว่า
ตกหมดไม่สน ที่เราไป
จริงๆอ่ะแต่ละพื้นที่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันยิ่งช่วงนี้นะคะ
ว่าไอ้ไฟคนนั่งเก่งเลยทีเดียวกูโดนตก
มันจะแตกต่างจากทุกๆที่ที่เราไปเพราะว่าอะไรเพราะส่วนมากเราก็จะเล่นในโซนอีสานแล้วก็กรุงเทพซะส่วนมากแต่ภาคกลางภาคเหนือเนี่ย เหนือตอนบนเหนือตอนล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮาบ่ค่อยได้มีโอกาสมาปานไหน
มีอีกไหมอะ
อย่างวันนี้คลองขุงกำแพงเพชรก็ถือว่าเป็นครั้งแรก ของคลองขุงกำแพงเพชรใช่แล้วก็หนองบัวแดงก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ไป แล้วก็มีลมเก่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
เอาสามงานนี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกหมดเลยซึ่ง เนี่ย ลุ้นอยู่เหมือนกัน <laughs> ว่าจะเป็นยังไงเราจะเลือกสคริปต์ถูกไหมวางสคริปต์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
กา
เข้ากลุ่มแล้ว